ทวนได้ตั้งแต่ตรงนี้ คือมันก็จะมีเรื่องค่ากลางใช่ไหมแล้วก็เรื่องของอันตภาคชั้น ที่ทำให้ไอ้เจ้าพวกสูตรค่ากลางต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตใน x bar เนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนไปใช่ป่ะเพราะว่ามันต้องคิดแบบอันตภาคชั้นอ่ะ ซึ่งมีความถี่นะครับ ตรงเนี้ยก็ต้องท่องเอาเนาะสูตร x bar ไม่มีอะไรก็แค่เอา xi คูณ sigma f แล้วก็ส่วน n นะฮะแต่ที่มันจะมีอะไรแล้วก็ดูประหลาดประหลาดคือตัวนี้ median จำได้ไหม มัธยฐานอะ มัธยฐานเวลาที่ปกติเราหาเราจะหาจาก เอาเลขมาเรียงถูกป่ะแล้วตัดหน้าตัดหลังตัดหน้าตัดหลังตัดหน้าตัดหลังใช่ไหม
อืม
ทีนี้พอมันแบ่งเป็นอันตภาคชั้นอะ มันต้องคิดชั้นที่อยู่ตรงกลางซึ่งอันเนี้ยวิธีคิดก็จะแปลกๆนิดนึงก็จะเป็นสูตรเนี้ย me เท่ากับ l บวก n ส่วน2ลบ sigma fl ส่วน fm คูณ i นะฮะอันนี้ก็แทนค่าไปก็จะออกได้มัธยฐาน ซึ่งครั้งที่แล้วเราก็มีทำไป หลายข้อใช่ไหมไอ้สูตรเนี้ยนะฮะ เนี่ยสูตรเนี้ยก็ต้องท่องเอาเนาะ ทีนี้ฐานนิยมก็ถ้าเกิดข้อมูลไม่ได้เป็นอัตภาคชั้นก็ง่ายก็ดูตัวไหนเยอะสุดใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นอัตภาคชั้นก็ใช้สูตรนี้นะฮะ ตามนั้น แล้วก็พวกค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิก ซึ่งไม่ค่อยได้เน้นใช่ไหมถ้าออกมาก็แทนค่าตรงๆใช่ไหม แล้วก็ได้
ไม่ออก
ไม่ออกด้วยใช่ไหมค่าเฉลี่ยเรขาคณิต
ไม่ออก
square root อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็กึ่งกลางพิสัย ทีนี้มีคุยเรื่องสมบัติค่ากลางก็คือไอ้พวกสมบัติซิกมา x อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีสมบัติต่างๆนะฮะ แล้วก็มาถึง เรื่องนี้เราก็จะคุยกัน บทนี้แหละแต่ว่าเรื่องที่10ใช่ไหม quartile decile percentile นะฮะ โอเคไหม
เดี๋ยวนี้ขอถ่ายตัวส่งไปก่อนเนาะ
ทีนี้ไอ้เจ้า quartile decile percentile เนี่ยมันคืออะไร ถ้าเราแปลภาษานะ quartile แปลว่าแบ่ง4ส่วนฮะ quarter แบ่ง4ส่วนเท่าๆกันนะครับ เมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากแปลว่า keyword ของการใช้ quartile decile หรือว่า percentile อ่ะ เราต้องเรียงลำดับข้อมูลนะจากน้อยไปหามากเหมือนถ้าเกิดว่าเป็น คนเป็นเด็กเนี่ยก็ต้องให้เขาเข้าแถวใช่ไหมเรียงจาก คนเตี้ยไปคนสูงกว่านะลักษณะนี้นะ ส่วน decile คือการแบ่งข้อมูลออกเป็น10ส่วนนะเพราะว่า deci decile แปลว่า10นะ นะฮะแปลว่า 10ส่วน
อ๋อ
อ๋อยัง
เราวิ่ง
<laughs> quarter quartile แปลว่า4โอเคป่ะ quarter แปลว่า4นะ decile deci เนี่ย แปลว่า10
ไม่รู้ว่ามันเอาจากแบบ อิตาลี
อ่าฮะ
อืม
นะฮะส่วน percentile เนี่ย percentile ไม่ต้องแปลหรอกเราเรียนมาแต่ประถม
100%
แปลว่า100นะเปอร์เซ็นต์แปลว่า100นะฮะเปอร์เซ็นต์แปลว่า100ก็คือแบ่งข้อมูลเป็น100ส่วนเท่าๆกันเพราะนั้นเวลาที่เรามีข้อมูลเนี่ยเราเอาข้อมูลมาเรียงนะ จากน้อยไปหามากใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ แบ่ง นะฮะแบ่งถ้าแบ่ง4ส่วนเราเรียกว่า quartile ถ้าแบ่ง10ส่วนแล้วว่าเรียกว่า decile ถ้าแบ่ง100ส่วนก็เรียกว่า percentile แค่นั้นเอง นะฮะ ลักษณะของการแบ่ง quartile ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแบ่ง4ส่วนเห็นเปล่า1 2 3และ4เห็นไหมฮะ1 2 3และ4นะเดี๋ยวขยายหน่อย นะฮะ แบ่ง4ส่วนก็จะเป็นอย่างนี้Q1 เนี่ยคือค่าของ ข้อมูลที่มีค่าต่ำกว่า1ใน4ส่วนครับ จะเห็นว่าถ้าแบ่ง4ส่วนไม่มี Q4 นะ มันมีแค่ Q3 เห็นปะ แล้วเวลาที่เราอ่านนะเราจะอ่านว่าต่ำกว่า Q1 คือส่วนแรกเห็นไหมฮะ สูงกว่า Q1 แต่ไม่ถึง Q2 หรือต่ำกว่า Q2 เนี่ยคือส่วนที่2นะครับ สูงกว่า Q2 หรือว่า Q2 เนี่ยแบ่งคือครึ่งของข้อมูลโอเคไหม Q2 คือครึ่งของข้อมูล หรือพูดง่ายๆได้ว่า Q2 คืออะไรครับ ค่ากลางตัวไหนที่แบ่งครึ่งข้อมูลน่ะ Q2 คือ
หนึ่ง
median ถูกต้องเม็ดนะ <laughs> ทำไมเรียกเม็ด <laughs> median นะ มัธยฐานนะ Q2 คือมัธยฐานนั่นเองดังนั้นส่วนที่มันต่ำกว่ามัธยฐานเนี่ยก็คือต่ำกว่า Q2 เนี่ยคือครึ่งแรก คนต่ำกว่าครึ่งใช่ป่ะ ส่วนที่สูงกว่า Q2 หรือว่าสูงกว่า median เนี่ยก็คือตรงนี้แล้วก็สูงกว่า Q3 คือตรงนี้คือส่วนที่4นะฮะเนี่ยคือการแบ่ง quartile แบ่งลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเป็น decile ก็จะแบ่งข้อมูลเป็น10ช่องนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แน่นอนจะมีถึง D9 ครับไม่มี D10 เนาะเพราะตัวสุดท้ายไม่ต้องแบ่งนะฮะมีถึง D9 ทีนี้บอกพี่ได้ไหมว่าถ้าเป็น decile ตัวกลางเนี่ยจะเป็นเลขอะไรครับ D เท่าไหร่
ห้า
D5 ใช่ป่ะเราก็ลองนับลองดู D5 นะ1 2 3 4 5โอเคไหม มี5ช่องอยู่ด้านซ้ายนะครับลองนับข้างขวา1 2 3 4 5มี5ช่องอยู่ด้านขวาเพราะว่า D5 เนี่ยมันคือ median มันคือมัธยฐาน หรือจะพูดใหม่ก็คือ D5 เท่ากับ Q2 เก็ตไหม D5 เท่ากับ Q2 นะครับ D5 เท่ากับ Q2 นะมันคือตัวเดียวกันคือตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งเดียวกันนะ การที่เราแบ่งเป็น decile เนี่ย D7 อันนี้เขาบอกว่า D7 คือค่าของข้อมูลที่มีข้อมูลที่ต่ำกว่าอยู่7ใน10ส่วนนะฮะก็คือ D7 ตรงเนี้ย ต่ำส่วนต่ำกว่าตรงนี้ก็นับ1 2 3 4 5 6 7เห็นไหม7ใน10ส่วนนะครับประมาณนั้นเนาะ ทีนี้มาดู percentile มั่ง ลักษณะของ percentile เป็นอย่างนี้ฮะก็ P1 P2 P3 ไปเรื่อยๆจนถึง P99 โอเคไหมจนถึง P99 นะฮะ ทีนี้เขาบอกว่า P27 ก็คือค่าของข้อมูลที่มีข้อมูลต่ำกว่า27ส่วนใน100ก็คือต่ำกว่าตรงนี้นะฮะ ต่ำกว่า100ส่วนนั่นเองนะครับนี่คือการแบ่งเนาะหรือจะพูดอีกแบบหนึ่งคือ ตรงกลางของ percentile คือเท่าไหร่ฮะ ตรงกลางของ percentile P50 ถูกป่ะ P50 นะฮะ P50 นะฮะ จริงๆแล้ว P10 เท่ากับ D10 พูดผิด P10 เท่ากับ D1 ใช่ป่ะ P20 เท่ากับ D2 นะฮะ D5 ก็เลยเท่ากับ P50 นะครับลักษณะนี้เนาะ อันนี้คือความเข้าใจก่อนทีนี้ จากความเข้าใจดังกล่าวเนี่ยเราจะพบว่า หลักในการหา quartile decile แล้วก็ percentile นะฮะ เป็นเช่นเดียวกับการหามัธยฐานเลยนะวิธีการเดียวกันก็คือแบ่งเพียงแต่ว่ามัธยฐานนะมันคือแบ่งข้อมูลออกมาเป็น2ส่วน นะฮะแบ่งเป็น2ส่วน ดังนั้นในการหาค่าเหล่านี้ ตำแหน่งจึงเป็นเรื่องสำคัญครับผมตำแหน่งเป็นการหาตำแหน่งอะพูดง่ายๆ ถ้าเราจำสูตรมัธยฐานได้อะมันคือสูตรการหาตำแหน่งถูกป่ะที่ไม่ใช่สูตรการหาค่า ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ การหาไอ quartile decile อะไรพวกเนี้ยมันคือการหาตำแหน่งของข้อมูลครับ ซึ่งก่อนที่จะทำต้องเรียงข้อมูลก่อนจากน้อยไปมากก่อนถึงจะหาได้นะ ไอเรื่องการหาตำแหน่งเนี่ยดังนั้นแล้วมันก็ต้องมีวิธีการเนาะสำหรับประเภทที่ไม่เป็นอันตภาคชั้นแล้วก็ประเภทที่เป็นอันตภาคชั้นครับวิธีการไม่เหมือนกันนะ ในกรณีที่ข้อมูลไม่ได้เป็นอันตภาคชั้นนะครับ เวลาหาตำแหน่งใช้ n บวก1ครับ แล้วก็คูณด้วย r ส่วน4ฮะ r นี่คือตัวเลขอ่ะ1 2 3อ่ะ เพราะว่า quartile ประกอบไปด้วย quartile ที่1 2และ3นะ r ส่วน4ทำนองเดียวกันครับ ถ้าจะหาตำแหน่ง decile นะกรณีที่ไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ เราก็ใช้สูตร n บวก1นะฮะ แล้วก็คูณด้วย r ส่วน10ครับผมคูณด้วย r ส่วน10ซึ่ง r ในที่นี้คือเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคไหม นะแล้วก็สุดท้ายเปอร์เซนไทล์ก็คือ n บวก1 r ส่วน100นะฮะ แล้ว r ในที่นี้ก็คือ1ถึง99นั่นเอง อันนี้คือกรณีที่ไม่เป็นอันตภาคชั้นครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าข้อมูลเป็นอันตภาคชั้นล่ะ ก็ไม่ต้อง n บวก1ครับ ก็เป็น n เลย แล้วก็ r ส่วน4 r ส่วน10 r ส่วน100ไปเลยนะ ทีนี้หลังจากที่เราหาตำแหน่งแล้วเนี่ย หลังจากที่เราหาตำแหน่งแล้วเราสามารถหาค่าของมันได้จากสูตรครับผม คือมันแตกต่างกันนะหนูดูนะ อันเนี้ยหาตำแหน่ง ไอ้ข้างล่างนี่หาค่า เก็ตปะเก็ตปะ มันต่างกันนะ ข้างบนนี่หาตำแหน่ง ข้างล่างหาค่านะครับ คือกรณีที่มันไม่ได้เป็นอันตภาคชั้นอะ เมื่อน้อง
เวลาเราบอกว่าหาตำแหน่งเนี้ยจะข้ามไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้ากรณีที่มันไม่ได้แบ่งอันตภาคชั้น เมื่อน้องได้ตำแหน่งแล้วเท่ากับน้องได้ค่านึกออกปะ เก็ตปะ งงไหม สมมุติว่าพี่มีตัวเลขเรียงนะ เดี๋ยวพี่เรียงให้ดูนะ พี่มันต้องเปลี่ยน เหมือนพี่มีเลข 1 2 2 3 5 6 7 นะครับ สมมุติเรามีเลขเรียงอย่างนี้นะฮะ แล้วพี่บอกว่าพี่ตัดหัวตัดท้าย สมมุติว่าจะหาไอ้ เจ้า ไอ้นั่นนะ อุ้ยดันมองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวนะ สีอะไรดี สีเทาเห็นไหม มองไม่เห็นอีก เดี๋ยวนะครู สมมุติว่าพี่จะตัดหัวตัดท้ายนะครับ นี่ พี่ได้ตำแหน่งเลข3เป็นมีเดียนใช่ป่ะ ถูกไหม อย่างนี้ใช่ป่ะ มองไม่เห็น สีดำมองไม่เห็นเนาะ
ทำไมเส้นมันดูเล็กกว่าสี
ไม่แน่ใจ เอาล่ะ พี่ได้ตำแหน่งนะฮะ เลข3เป็นมีเดียน ในกรณีที่ไม่เป็นอันตภาคชั้นเนี่ย พี่ก็บอกได้เลยว่าค่ามีเดียนคือเลข3ถูกไหม ถูกไหม ซึ่งถ้ามีเดียนคิดอย่างนี้ได้อะ ควอไทล์ เดไซน์ เปอร์เซนไทล์ก็คิดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ ไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลเราแบ่งเป็นอันตภาคชั้นปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าถ้าแบ่งเป็นอันตภาคชั้นมันก็จะต้องแบบเป็นตารางใช่ป่ะ เป็นช่องช่องช่องใช่ป่ะ สมมุติเราได้มีเดียนอยู่ในชั้นเนี้ย อยู่ในตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งมันอยู่ในชั้นเนี้ย แล้วอันเนี้ยเป็นค่าแบบ9ถึง19อย่างเงี้ย ในชั้นเนี้ย คำถามคือ แล้วมันจะเป็นเลขอะไร มันจะเป็นเลข9หรือเป็นเลข19หรือเป็นเลขอะไร นึกออกไหม บอกไม่ได้ใช่ป่ะ บอกไม่ได้ จึงต้องคำนวณ ใช้สูตรที่หามีเดียนนะครับ นะ สูตรนี้นั่นเอง คล้ายไหม คล้ายมีเดียนไหม จำสูตรมีเดียนได้ไหม คล้ายเลยเพราะว่าหลักคิดมันเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวน้องกลับไปดูสูตร median อีกทีหนึ่งนะพี่จะย้ายขึ้นไปดูข้างบน เพราะนั้นอันนี้คือสาเหตุที่เราต้องย้อนกลับไปทวนตั้งแต่ median ว่าสูตรมันเป็นยังไงนะฮะ นี่ เห็นสูตร median ไหม
หนึ่ง
ช่วยบอกพี่หน่อยว่า n ส่วนอะไรฮะ
สอง
n ส่วน2นะ แล้วจำเฟอร์นิเจอร์ตัวอื่นนะ L บวก n ส่วน2ลบ sigma f อะไรอะ fi ส่วน fm แล้วก็คูณ i นะแล้วไปดูสูตร quartile นะ เห็นไหมฮะ สูตร quartile ที่ r L บวก n r ส่วน 4 เห็นไหมครับ ลบ sigma f l ส่วน f q r คูณด้วย i จริงๆแล้วมันคือสูตรอะไรกันครับผมบอกได้เลย สูตรเดียวกัน
หา
ใช่ป่ะมันคือสูตรเดียวกัน มันคือสูตร median ตอนที่เราหา median เนี่ย เราใช้ n ส่วน2ถูกไหมเพราะว่า median คือตำแหน่งตรงกลางถูกป่ะ แต่พอเราจะหา quartile เราก็ต้องใช้ nr ส่วน4โดยที่ r มีเลขตั้งแต่1 2 3ทันไหมฮะทีนี้ เก็ตไหม มันคือสูตรเดียวกัน เพราะนั้นสูตร median นะควรจะต้องท่อง และใช้มันให้เป็น เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ median อย่างเดียวแล้วนะตอนนี้มันเป็นทุกสิ่งให้เธอแล้วสำหรับอันตรภาคชั้น เห็นไหมฮะมันเป็นทั้ง quartile decile แล้วก็ percentile นะฮะ โอเค ดังนั้นขอย้อนกลับไปดูสูตร median อีกทีหนึ่งนะครับว่าแต่ละตัวมันมีค่าคืออะไร เนื่องจากว่าสูตรตรงนี้มันไม่ได้เขียนรายละเอียดเห็นปะมันไม่ได้บอกนะฮะ เอาละย้อนกลับไปดู median อีกทีหนึ่ง นี่ สิ่งที่ต้องรู้คือตรงนี้อาจจะเอา screenshot ไว้ให้เฉพาะตรงนี้ที่สำคัญ นะฮะ L คือขอบล่างของอันตรภาคชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ครับ เพราะฉะนั้น L ของสูตร quartile decile percentile เนี่ยก็คือขอบล่างของชั้นที่มันมี quartile decile percentile นั้นอยู่โอเคไหม โอเคไหมขอบล่าง คือเนื่องจากพอมันแบ่งอันตรภาคชั้นเราจะหา ได้ว่าตำแหน่งของ ของไอตัว quartile ที่5พูดผิด quartile ที่3อย่างเงี้ยมันอยู่ที่ไหนแต่เราหาค่าไม่ได้ถูกป่ะ เพราะนั้นถ้าเราอยากจะหาค่า L คือขอบล่างของอันตรภาคชั้นนั้น n ส่วน2คือตำแหน่งมัธยฐาน เพราะนั้นพอเป็น quartile ก็จะกลายเป็น QR ส่วน4โอเคไหม QR ส่วน4ถ้าเป็น decile ก็จะกลายเป็น DR ส่วน10ถ้าเป็น percentile ก็กลายเป็น PR ส่วน100นะตรงนี้นะตำแหน่ง n ส่วน2ตรงนี้นะ sigma FL คือผลรวมของความถี่อันตรภาคชั้นต่ำกว่าครับ ทำนองเดียวกันถ้าเป็น ควอไทล์ที่2ก็คือผลรวมของความถี่ของอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่า ชั้นนั้นน่ะถือว่าชั้นควอไทล์ที่2นะถ้าเกิดว่าเป็น percentile ที่7นะฮะ sigma FL คือผลรวมของความถี่ของอันตรภาคชั้นที่ต่ำกว่าชั้นที่7โอเคไหม เก็บมาลบด้วย sigma FL นะฮะ ส่วนด้วย FM FM คือความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ เพราะนั้นตรงนี้ในสูตรข้างล่างจะต้องกลายเป็น FQ FD dog FP ก็คือความถี่ของอันตรภาคชั้นที่มี quartile นั้นอยู่ data decile นั้นอยู่แล้วก็ percentile นั้นอยู่โอเคไหม แล้วก็คูณด้วย i i คือความกว้างอันตรภาคชั้น จบไม่จบ
อืม
นี่คือการ ใช้สูตรนะจริงๆมันคือสูตรเดิม นะครับ เอาละเอาละ อ่ะพี่ก็จะถามว่าเธอเรียนเรื่องนี้ไปแล้วยังการกระจายข้อมูลนี่ เมื่อกี้คือจบแล้วนะมีแค่นั้นละ ได้ หลังจากเรื่องไอ้เจ้า quartile decile percentile นั่นน่ะมันจะมีอีก3เรื่องนะครับมีอีก3เรื่องเดี๋ยวพูดเร็วๆให้ฟังเนาะ ก็ เมื่อเรารู้ตำแหน่งของข้อมูลแล้วใช่ปะเหมือน median น่ะคือตำแหน่งตรงกลาง quartile คือแบ่ง4ส่วนแล้วก็เอาตำแหน่งไหน decile ก็คือแบ่ง10ส่วน percentile คือแบ่ง100ส่วนนะครับ พอเรารู้ตำแหน่งข้อมูลแล้วเนี่ย ในเชิงสถิติเนี่ย เขาอยากรู้ว่า ข้อมูลมันมีการกระจายเป็นอย่างไร ข้อมูลมีการกระจายเป็นยังไง เขาบอกว่าเขามีวิธีการวัดการกระจายออกเป็น2วิธีฮะคือ1กอไก่เนี่ยการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ฮะ คือการวัดการกระจายของข้อมูลเพียงชุดเดียวเพื่อพิสูจน์ตรวจสอบดูว่า ค่าจากการสังเกต ของข้อมูลเนี่ย มีความแตกต่างกันมากน้อยเท่าไหร่ แบ่งออกเป็น 4 ชนิด คือการกระจายแบบพิสัย ซึ่งพิสัยน้องเรียนแล้วแหละ max ลบ min นะฮะ ชนิดที่ 2 คือส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ฮะ เห็นไหมเห็นไหม มันเอาความรู้ก่อนหน้านั้นอะมาใช้เนาะ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ไม่มีอะไรเลย ก็คือแค่เอาควอไทล์ที่ 3 ลบควอไทล์ที่ 1 แล้วหาร 2 ครับ คิดอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเกิดโจทย์มันหาอะไรพวกเนี้ย เราก็แค่เอาสูตรมาแทนแล้วออกเลยนะฮะ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยฮะ เรียกว่า MD ก็คือคิดจากสูตรนี้ sigma x ลบ x bar ส่วน n นะครับ และอันที่คนนิยมใช้มากที่สุดเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ คือเรียกว่า SD standard deviation หรือว่าตัว S สูตรของเขาคือ square root sigma x I ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n นะฮะ หรือสูตรข้างหลัง ไอ้สูตรเนี้ยเดี๋ยวพอเราเรียนสูงขึ้นไปอ่ะ มันจะมีชื่อด้วย เรียกว่า root mean square นะฮะ
โอ้โห
คุ้นๆใช่ไหม
ชื่อเลย ไม่พอ
สรุปไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือการวัดการกระจายข้อมูลนะครับ เอาล่ะ เนี่ยที่เราจะใช้เยอะคือไอ้นี่นะ SD แล้วก็เราอยากจะหาค่าความแปรปรวนของข้อมูลคือ SD ยกกำลังสองนะฮะ วิธีที่2นะครับในการที่วัดการกระจายข้อมูลเนี่ยเราเรียกว่าการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ครับ สัมพัทธ์ก็คือเปรียบเทียบนะ ต่อไปนี้ถ้าเราได้ยินคำว่าสัมพัทธ์ไม่ว่าในวิชาอะไรหรือที่ไหนอ่ะมันแปลว่าการเปรียบเทียบ ก็คือยกตัวอย่างเช่น สัมประสิทธิ์ของพิสัย ก็คือ x max ลบ x min ส่วน x max บวก x min อย่างเงี้ยถ้าเกิดสัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ก็ q3 ลบ q1 ส่วน q3 บวก q1 เห็นไหม สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยคือ md ส่วน x bar ถ้าเกิดสัมประสิทธิ์ของการแปรผันก็คือ sd ส่วน x bar นั่นเอง นะครับไม่มีอะไรเนี่ยตรงไปตรงมาแทนค่าสูตรแล้วออกโจทย์ถามอะไรก็ดูให้ออกว่าสูตรไหนนะฮะ อ่ะข้อที่ 12 อันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญครับในวิชาสถิตินะ เราเรียนสถิติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทฤษฎีนะเมื่อเราเก็บข้อมูลมากพอนะครับเมื่อเราเก็บข้อมูลมากพอ ยังไงยังไงเราจะได้กราฟออกมาเป็นลักษณะที่เรียกว่าเส้นโค้งปกติครับ คือมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากันแต่ค่าการกระจายไม่เท่ากัน คือถ้าเกิดข้อมูลมันมีการกระจายน้อยโค้งมันจะเป็นอย่างนี้กระจุกอยู่ตรงกลางเห็นป่ะ ถ้าเกิดข้อมูลมันมีการกระจายมากโค้งจะแบนราบ นะฮะ
ใหญ่
ใช่ อันนี้รูปเหล่านี้เขาเรียกว่ารูประฆังคว่ำเคยได้ยินไหมระฆังคว่ำนะครับ ซึ่งไอ้รูปพวกนี้ มันใช้ประโยชน์ด้วยนะ มันมีรูปหลายแบบนะ แบบที่1เนี่ยคือค่าเฉลี่ยเท่ากันใช่ป่ะแบบที่2ค่าเฉลี่ยไม่เท่ากัน การกระจายเท่า แบบที่3คือเส้นโค้งปกตินะ standard score นะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย ในวิชาสถิติเนี่ยเราบอกว่าถ้าเกิดข้อมูลมันเป็นข้อมูลปกตินะฮะ เช่นเราบอกว่าเราเก็บ อะไรดีอะ เราเก็บ เกรดเฉลี่ยของนักเรียนในโรงเรียนอย่างเงี้ย หรือว่าเราเก็บน้ำหนัก เก็บความสูงอย่างเงี้ย เก็บค่า BMI ที่เอามาคำนวณว่าใครอ้วนใครไม่อ้วนอย่างเงี้ย ประชากรมากพอมันจะได้เส้นโค้งปกตินะเนี่ยตามทฤษฎีเป็นอย่างนี้ เมื่อเราได้เส้นโค้งปกติแล้วสิ่งที่เราจะต้องดูต่อคือไอ้นี่ฮะค่ามาตรฐานครับผม ค่ามาตรฐานคือค่า z ครับ ค่าตัวหนึ่งที่แทนค่า สูตรมันคือนี้ z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน s ซึ่งไอ้ค่า z เนี่ยมันมีสมบัติของมันด้วยอันนี้ไปเร็วๆละ เพราะว่าคงไม่ได้เรียนเนาะ ค่า z เวลาใช้จริงนะฮะ มันต้องเปิดตารางครับ มันจะมีตารางค่า z คล้ายๆ ตารางค่าตรีโกณ เมื่อเปิดตารางได้ตัวเลขออกมา เอาตัวเลขนั้นไปใช้ได้นะครับ แล้วก็จบแล้วล่ะ ข้างหลังคงไม่ได้เรียนละ ข้างหลังไม่เกี่ยวนะครับ โอเค นี่ก็ จบเรื่องของทฤษฎีสถิติม.ปลายเนาะใน คณิตศาสตร์ที่ง่ายๆใช่ป่ะ เรียกว่าคณิตศาสตร์พื้นฐาน นะฮะ คิดว่าเรียนกันประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปทำโจทย์ที่เธอส่งมาเนาะ quartile decile percentile ดังนั้นดูแล้วอ่ะโจทย์ที่ส่งมาไม่ยากหรอก แทนค่าแล้วออกเลย โอเคไหม